ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีกุมภ์นะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือนเป็นอย่างไร การงานธุรกิจการเงินความรักชาวราศีกุมภ์ค่ะ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีกุมภ์นะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จนถึงสิ้นเดือนเป็นอย่างไร การงานธุรกิจการเงินความรักชาวราศีกุมภ์นะคะ ได้ไพ่7ถ้วยนะคะ Seven of Cups ได้ไพ่ The Fool นะคะ ได้ไพ่ King of Cups นะคะ ชาวราศีกุมภ์ ชาวราศีกุมภ์นะคะสำรวจตัวเองนะคะณตอนนี้ คุณเหมือนกับว่า โลเลอะโลเลคุณโลเลคุณไม่มั่นใจ หรือคุณ หลายใจ <laughs> จะอธิบายยังไงคือชาวราศีกุมภ์นะคะ มันมีหลายๆอย่างเข้ามาในชีวิตของคุณ อ่ะถ้าเปรียบเทียบเกี่ยวกับหน้าที่การงานคุณ มีหน้าที่การงานธุรกิจอันนู้นอันนี้เข้ามาในชีวิต คุณเลือกไม่ได้ คุณเลือกไม่ได้ คุณ เหมือนคุณเพ้อฝันด้วยคุณเพ้อฝันด้วย คุณเพ้อฝันมากเกินไปนะคะคุณเพ้อฝันคุณจินตนาการอะไรวาดวิมานน่ะสูงเกินไปหรือเปล่า นะคะอยากให้ชาวราศีกุม ณปัจจุบันเนี้ยมองปัจจุบันตัวเองก่อนมองปัจจุบันตัวเองก่อนให้คิดถึงตัวเองว่าตอนนี้ฉันกำลังทำอะไรอยู่แล้วฉันตั้งเป้าหมายอะไรแล้วฉันจะเดินหน้าอย่างไรนะคะ มองตัวเองอย่าเพ้อฝันอย่าวาดวิมานอะไรมาก ดูสถานการณ์จริงณตอนนี้ก่อนว่ามันไปในทิศทางไหน นะคะมันไปในทิศทางไหน คุณต้องดูตัวเองก่อนว่าณตอนเนี้ย สถานการณ์ที่คุณอยู่ คือบางครั้งคุณทำงานหรือทำธุรกิจหรือทำโปรเจกต์โครงการคุณวาดฝันวิมานว่ามันจะต้องสำเร็จอย่างนี้มันจะต้องมีรายได้เข้ามาอย่างนี้ไอ้นี่ปัญหาอุปสรรคตรงนี้ก็แทบจะไม่มีนู่นนี่นั่น คือคุณวาดฝันวิมานไว้ซะสวยหรูเลยอะไรประมาณเนี้ยแต่ อยากให้คุณอย่าเพิ่งวาดฝันวิมานอะไรไว้เยอะให้คุณมองหลักความเป็นจริงก่อนหรือถ้าคุณทำไปแล้วคุณมองปัญหาอุปสรรคไม่ออกคุณควรหา คนปรึกษา หาคู่ปรึกษาหาคนปรึกษาหาคนถามความคิดไอเดียของผู้หลักผู้ใหญ่หรือหัวหน้าหรือเพื่อนเพื่อนญาติมิตรสนิทหายหรือพ่อแม่หรือแม้แต่คู่ชีวิตของคุณคุณควรถามเขาคุณควรปรึกษาเขาเพราะว่าอะไรมันจะได้ไม่ต้องไปเพ้อวาดฝันวาดวิมานเพ้อฝันอะไรมากเกินความเป็นจริงนะคะอยากให้คุณนึกถึงหลักความเป็นจริงสำคัญที่สุดชาวราศีกุม นะคะ และก็อย่างหนึ่งด้วยความที่คุณเป็นคน เหมือนไม่ค่อยจริงจังอะไรกับ คือเรื่องงานเรื่องธุรกิจเรื่องการเงินคุณอาจจะจริงจังอยู่จริงจังจนคุณเพ้อฝันวาดวิมาน แต่บางเรื่องคุณรักอิสระมากเกินไป มันไม่ค่อย balance กัน <laughs> มันไม่ค่อย balance กันนะคะคุณชอบอิสระคุณรักอิสระบางเรื่องคุณก็ ปล่อยตัวเป็นอิสระมากเกินไปนะคะมันจะเกิดความเสี่ยงในชีวิตของคุณ นะคะ ไม่รู้เสี่ยงด้านการงานการเงินหรือธุรกิจหรือความรักไม่รู้คุณจะเจอความเสี่ยงด้านไหน บางคนการงานธุรกิจการเงินไปได้ด้วยดีแต่มีโอกาสเสี่ยงเรื่องความรักเพราะว่าอะไรคุณรักอิสระมากเกินไป บางคนคุณยังอยากมีคู่แต่คุณก็ยังรักอิสระที่อยากจะผิดศีลข้อ3อยู่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ อยากให้ชาวราศีกุมคุณควร ต้องคิดพิจารณาตั้งสติตัวเองใหม่เริ่มต้นใหม่ตั้งสติตั้งสติ คุณควรจะมีเป้าหมาย เป้าหมายสมมุติงานนี้ ธุรกิจนี้โปรเจกต์โครงการนี้คุณตั้งเป้าหมายว่า คุณจะทำให้มันสำเร็จประมาณไหนแล้วก็เป้าหมายอย่าให้มันสูงเกินไป สูงเกินไปคือการวาดเพ้อฝันวาดวิมาน ให้เป้าหมายมันอยู่กลาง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 ลงมาค่อนข้างน้อยก่อนอย่าไปตั้งเป้าหมายเยอะอย่าไปคาดหวังเยอะ อย่าไปวาดฝันเยอะ นะคะให้คุณตั้งเป้าหมายให้มันสมมุติอะ โปรเจกต์โครงการงานเนี่ยคุณลงทุนไป100,000คุณขอกำไรสัก 50,000 หรือ 30,000 อย่างเงี้ยก่อนคุณขอกำไรสัก 30,000 ก่อน คุณตั้งเป้าหมายเนี่ยคุณอย่าไปหวัง 50,000 หรือกำไร100,000หรือ 120,000 300,000 อะไรเงี้ยมากเกินไปไม่ควรคุณจะผิดหวัง คุณจะผิดหวังนะคะ การที่ตั้งความหวังไว้น้อยๆถ้าคุณสมมติคุณลงทุนไป100,000คุณได้กำไร 30,000 มันก็ดีแล้วอ่ะมันดีแล้วดีกว่ามันขาดทุนใช่ไหมคะมันดีแล้วมันดีกว่าการที่คุณขาดทุนนะคะอันนี้คือเรื่องงานเรื่องธุรกิจ นะคะ แล้วคุณก็ บางเรื่องคุณควรจะซีเรียสและก็จริงจังกับมันบางเรื่องคุณควรจะให้มันเป็นไปตาม เขาเรียกอะไรกระแสลมบ้างปล่อยว่างยืดหยุ่นบ้าง แต่คุณกลับตรงกันข้ามบางครั้งชาวราศีกุมบางเรื่องคุณปล่อยให้มันเป็นไปตามกระแสลมมากเกินไปแทนที่คุณจะไปเข้าไปควบคุมมันแต่คุณกลับไม่ไปควบคุม นะคะคุณไม่ไปควบคุมแล้วคุณยังเพ้อฝันวาดวิมานอีกอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะไม่ได้ แต่บางเรื่อง คุณไม่ควรที่จะไปเข้าไปควบคุมมันแต่คุณกลับบางเรื่องคุณควรจะเข้าไปควบคุมแต่คุณไม่ควบคุมประมาณนี้ นะคะอันนี้พูดถูกแล้วนะคะพูดถูกแล้วคือบางเรื่องควรที่จะเข้าไปควบคุมมันแต่ปล่อยมันไปตามกระแสลมไม่ดีนะคะคุณต้องเข้าไปจัดการ อย่าปล่อยอะไรให้มันกระเพื่อมไปตามคลื่นลมมากเกินไปควรเข้าไปแทรกบ้าง เข้าไปจัดการบ้างนะคะชาวราศีณตอนเนี้ย คุณมี แล้วก็บางเรื่อง ที่คุณควรจะปล่อยให้มันเป็นอิสระแต่คุณกลับไปเข้าไปควบคุมและจัดการมันมากเกินไป อันนี้ก็ไม่ดี <laughs> ไม่ดีคุณ ชาวราศีกุมคุณต้องคิดคุณต้องตั้งสติใหม่เรื่องที่ไหนที่ควรจะเข้าไปควบคุมเรื่องไหนที่จะปล่อยเป็นอิสระ คุณต้องเลือกคุณต้องดูคุณต้องคิดพิจารณาให้ดี คุณต้องคิดว่าเรื่องนี้ถ้าคุณปล่อยให้มันไปตามกระแสลมมันจะเป็นยังไง ไอ้เรื่องนี้คุณควรจะเข้าไปควบคุมให้เพื่อนไปตามทิศทางตามเป้าหมายที่คุณวางไว้ดีกว่าไหม นะคะคุณต้องเข้มให้เป็นอ่ะบางเรื่องคุณต้องเข้มต้องหนักแน่นบางเรื่องคุณก็ต้องปล่อยไปตามกระแสลมบ้างกระแสคลื่นบ้าง นะคะ มันตอบไม่ได้มันต้องขึ้นอยู่กับว่าณสถานการณ์ณตอนนี้ชีวิตของ คุณชาวราศีกุมเป็นอย่างไรคุณต้องดูสถานการณ์ประกอบ คุณต้องดูสถานการณ์ประกอบ คุณต้องคิดพิจารณาให้ดีคิดพิจารณาให้ลึกถ้าคิดแล้วรู้สึกไม่โอเคถูกไหมนะตัดสินใจถูกไหมนะอันนี้ใช่ไหมนะอันนี้โอเคไหมนะ ควรจะปรึกษาคู่ชีวิตพ่อแม่ญาติพี่น้องผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อนฝูงที่คุณสนิทไว้ใจดูถ้าคุณรู้สึก ว่าเอ๊ะอันนี้คุณควรทำแบบนี้ไหมอันนี้คุณควรทำแบบนี้ไหมอันนี้คุณควรปล่อยไปหรือควรควบคุมอันนี้ปล่อยให้เป็นอิสระหรือจะเข้าไปควบคุมคุณต้องคิดนะคะคิดให้ดีๆนะคะณตอนนี้คุณอาจจะมีหลายเรื่องเข้ามาหลายเรื่องเข้ามาในชีวิตนะคะแล้วก็อาจจะมีภาระทางการจ่ายเงิน นะคะคือเหมือนกับว่า เอางี้ก่อนเดี๋ยวคุณต้องเลือกก่อนว่าคุณจะทำอะไร คุณต้องเลือกให้ได้คุณต้องตัดสินใจให้ได้นะคะคุณจะ เพ้อฝันอย่าสร้างวิมานอย่าอิสระปล่อยมันเป็นอิสระมากเกินไปคุณต้องเลือกก่อนว่าณตอนนี้เป้าหมายคุณคือเรื่องอะไรสมมติเป้าหมายเรื่องทำงานธุรกิจคุณเป้าหมายคุณจะสร้างยอดสร้างเงินสร้างรายได้เข้ามาคุณก็ต้องมุ่งเน้นเรื่องนี้ก่อน นะคะถ้าเรื่องความรักมันมีปัญหาคุณก็ปล่อยไปปัญหาอุปสรรคอะไรที่มันจิ๊บจ้อยมันทำให้คุณปวดหัวทำให้อะไรคุณต้องตัดมันออกไปบ้าง นะคุณต้องจับ จุดใหญ่จุดกลางจุดเล็กให้ได้ จับหลักสำคัญในเรื่องงานหน้าที่การงานหรือธุรกิจการเงินของคุณให้ได้ว่าอันนี้เรื่องใหญ่เรื่องกลางเรื่องเล็กคุณต้องตัดออกได้คุณต้องแบ่งให้ได้คุณต้องแยกให้ชัดเจน นะคะเพื่อคุณจะได้จัดการบริหารได้ถูกต้องนะคะชาวราศีกุมภ์ ไม่ว่าเรื่องการเงินการงานหรือธุรกิจหรือแม้แต่การความรักก็เหมือนกันนะคะและที่สำคัญคุณต้องเลือก ว่าคุณจะเอาอันนี้เรื่องใหญ่เรื่องกลางเรื่องเล็ก <laughs> คุณต้องเลือกจัดสรรให้ถูก นะคะคุณต้องเลือกคุณอย่า ภาวะพะวงอะไรมากเกินไปนะโดยทั่วไปแล้วหน้าที่การงานของชาวราศีกุมภ์คุณค่อนข้างจะ ควบคุมและก็ control เรื่องงานหน้าที่การงานกับธุรกิจคุณ control ได้ระดับหนึ่งอยู่แล้ว นะคะแต่คุณจะไปกระเพื่อมกับบางอย่างที่มันไร้สาระเกินไปคุณจะไปกระเพื่อมสิ่งที่มันไร้สาระรอบตัวคุณมากเกินไปไม่เอาไม่เอานะคะคุณมุ่งจับหลักใหญ่กลางเล็กให้ได้ นะคะอันไหนให้ความสำคัญมากสำคัญรองลงมาสำคัญน้อยที่สุดจับประเด็นจับสาระให้ได้ นะคะชาวราศีกุมภ์มีสติ นะคะมีสติมีสติตั้งสติตั้งสมาธิให้ดีนะคะค่อยๆคิดพิจารณาอย่าวู่วาม อย่าเพ้อฝันอย่าจินตนาการอะไรที่มัน เกินหลักความเป็นจริงมากเกินไปนะคะชาวราศีกุมภ์คุณมีโอกาสที่จะมั่นคง มั่นคงร่ำรวยก็มีแต่คุณต้องผ่านช่วงนี้ไปให้ได้ก่อนช่วงที่มัน บางครั้งคุณ ตึงเกินไปบางครั้งคุณหย่อนเกินไป <laughs> คุณต้องผ่านช่วงนี้ไปให้ได้ก่อนคุณต้องหาจุดศูนย์กลางจุดที่มัน สมดุลที่สุดอะให้ได้ก่อนคุณจะรู้ตัว ว่าคุณต้องทำยังไง นะคะเพราะว่า ที่พูดออกไปเนี่ยไม่ได้อยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับคุณจึงอธิบายไม่ได้ชัดเจนแต่ถ้าพูดแล้วอยู่ในสถานการณ์เดียวกันคุณจะอธิบายได้ถูกต้องมากกว่านี้นะคะประมาณนี้ชาวราศีกุมภ์นะคะ จัดสรรปันส่วนให้ลำดับความสำคัญมากน้อยให้ชัดเจนนะคะงานธุรกิจการเงินนะคะแยกให้ชัดเจนไหนความสำคัญมากอันไหนความสำคัญน้อยอันไหนคือเป้าหมายหลักกลางรองเล็กใหญ่ทุกอย่างคุณต้องพยายามจัดสรรปันส่วนให้ชัดเจนให้ถูกต้องเรียงลำดับให้ถูกต้องให้ความสำคัญให้ถูกต้องนะคะชาวราศีกุมภ์แล้วคุณต้องเลือกอะไรที่มันสำคัญที่สุด นะคะเลือกสิ่งที่สำคัญที่สุดสิ่งที่จะ ส่งผลต่อ รายได้คุณให้มากที่สุด นะคะให้ความสำคัญตัวนั้นให้มากที่สุด นะคะอย่าภาวะพะวงกับเรื่องที่มันบางครั้งไร้สาระเกินไป นะคะชาวราศีกุมภ์คุณก็จะพอคุณผ่านช่วงนี้ไปได้ชีวิตคุณจะมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะมั่นคงคุณจะนิ่งมั่นคง มั่นคงมากขึ้นนะคะ ส่วนเรื่องการเงินคุณก็ มีรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะช่วงนี้คุณมีรายจ่ายเยอะ นะคะคุณจ่ายเยอะแต่เมื่อวันใดวันหนึ่งคุณจ่ายมันจบไปแล้วคุณจะได้ สิ่งนั้นกลับมาเป็นรูปธรรม คุณอาจจะจ่ายเรื่องบ้าน เรื่องที่ดินเรื่องธุรกิจเรื่องการงานเรื่องโปรเจกต์โครงการ คุณอาจจะทุ่มลงไปกับพวกนี้ใช่มันไม่ผิด มันไม่ผิดแต่คุณอย่าทุ่มเกินไปจนทำให้ตัวเองเดือดร้อน จนทำให้ขาดสภาพคล่องทางการเงินในชีวิตของคุณก็แล้วกันนะคะ เมื่อคุณผ่านจุดนี้ไปได้นะคะความมั่นคงรอคุณอยู่แน่นอนคุณหาเงินเก่งคุณใช้เก่งเพราะอะไรมันมีรายจ่ายที่ต้องจ่ายเข้ามาคุณต้องจ่ายแต่เมื่อคุณจ่ายเสร็จมันจะได้กลับมาเป็นรูปธรรม มันจะอาจจะคุณอาจจะได้บ้านคุณอาจจะผ่อนบ้านหมดคุณอาจจะผ่อนรถหมดคุณอาจจะผ่อนที่ดินหมดหรือคุณเอาเงินไปทำธุรกิจโปรเจกต์โครงการนี้ก็คุณเอาเงินลงไปปุ๊บปรากฏว่าถึงเวลาปุ๊บได้ผลตอบแทนกลับมาอย่างเงี้ยมันก็จะประมาณนี้นะคะคือมันจะได้กลับมาเป็นรูปธรรมแน่นอนนะคะแต่ก็ต้องผ่านช่วงนี้ไปให้ได้ ส่วนเรื่องความรักยิ่งความรักชาวราศีกุมภ์ คือบางครั้งอ่ะ คุณอาจจะมองว่าหน้าที่การงานมันเริ่มอยู่ตัวมันเริ่มได้แล้วอะไรเงี้ย นะคะชาวราศีกุมภ์บางครั้งคุณมองว่างานคุณธุรกิจคุณการเงินของคุณก็โอเคอยู่ในสถานการณ์ที่โอเคแล้วอ่ะ แล้วคุณก็ไป เกี่ยวกับ คุณกับ อิสระเรื่องความรักมากเกินไป คนไหนที่มีคู่อยู่แล้วไม่ควรผิดศีลข้อ3ชาวราศีกุมภ์ ถ้าคบกันเป็นแฟนหรือแต่งงานกันแล้วโดยเฉพาะคนที่คบกันเป็นแฟนหรือแต่งงานกันแล้วนะคะคุณต้องซื่อสัตย์จริงใจนะคะเชื่อมั่นในคนที่คุณรักที่คุณเลือก คุณเลือกคนนี้ก็ตามบางครั้งชาวราศีกุมภ์จะประมาณนี้เลือกคนนี้แหละชอบคนนี้แหละอยากใช้ชีวิตคู่คนนี้แต่งงานกับคนนี้แหละแต่จิตใจก็ยังวอกแวกไปหาข้างนอก <laughs> จิตใจก็ยังวอกแวกไปหาสาวๆข้างนอก ด้วยความที่คุณเป็นคน รักอิสระรักอิสระทางด้านเนี้ยคุณเหมือนคุณเรียกร้องเหมือนเป็นการเรียกร้องความสนใจหรือเปล่า ให้ตัวเองหรือเปล่าว่าฉันยังมีเสน่ห์อยู่นะฉันยัง สาวๆยังติดตึมอยู่อะไรหรือเปล่าหรือหนุ่มๆยัง เหมือนบางครั้งคุณยังหลงตัวเองอะหลงตัวเองว่าฉันยังมีเสน่ห์อยู่นะ <laughs> ฉันยังหล่อรวยฐานะการเงินการงานฉันมั่นคงคุณยังอยากไปโปรยเสน่ห์อยู่อะไรเงี้ยไม่ควร ยิ่งใครถ้าใครยิ่งมีอายุเยอะแล้วอายุมากแล้วคุณควรจะจริงจังและก็ซีเรียสเรื่องความรักเรื่องชีวิตคู่การสร้างครอบครัวให้มาก คุณอย่าชะล่าใจว่าการงานการเงินคุณมั่นคงแล้วแต่ ความรัก ฉัน มีแล้วแต่ฉันอยากมีอีกอะไรเงี้ยไม่ดีไม่ดีคุณมันจะส่งผลไปตอนอายุคุณแก่มากๆณวันหนึ่งที่คุณแก่มากๆคุณอาจจะไม่เหลือใครก็ได้ คุณอาจจะไม่เหลือใครก็ได้คนที่ดีๆที่คุณเลือกไว้ว่าจะให้เป็นคู่ชีวิตอยู่ด้วยกันจนบั้นปลายชีวิตอยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่าช่วยเหลือกันจนแก่เฒ่าณวันหนึ่งถ้าเขาเห็นสิ่งที่คุณทำจริงๆแล้วเขาอาจจะ ตีตัวออกห่างจากคุณก็ได้วันนั้นคุณอาจจะเหลือตัวคนเดียวก็ได้นะคะชาวราศีกุมภ์ อยากให้คิดพิจารณาให้ดีนะคะส่วนคนโสดผู้หญิงหรือผู้ชายค่อนข้างที่จะมีโอกาสได้เจอคนต่างชาติด้วยนะคะความรักมีโอกาสได้เจอคนต่างชาติด้วย ชาวราศีกุมภ์มีโอกาสได้เจอชาวต่างชาตินะคะ คนโสดนะคะไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายคุณมีโอกาสได้เจอชาวต่างชาติ แล้วก็พ่อม่ายแม่ม่ายเข้ามาในชีวิตด้วยแต่เขาค่อนข้างที่จะมีฐานะมั่นคงทางการเงินการงานอยู่ระดับหนึ่งอยู่แล้วนะคะที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณถ้าเจอพ่อม่ายแม่ม่ายหรือชาวต่างชาตินะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ระวังให้ดีมีโอกาสที่มิจฉาชีพจะเข้ามาหลอกหรือหวังผลประโยชน์บางอย่างจากตัวคุณด้วยบางครั้ง คนที่เข้ามาในชีวิตคุณอะเขาหวังผลประโยชน์ บางอย่างหรือเปล่าคุณต้องดูให้ดีๆนะคะคนโสดคุณมีโอกาสได้เจอคนดีอยู่แต่ก็มีโอกาสที่เจอคนไม่ดีเช่นกันต้องระวังดูให้ดีพิจารณาให้ดีเลือกให้ดีอย่าใจร้อนอย่าวู่วามถึงอายุเยอะก็ไม่ต้องไปซีเรียสสิ่งที่ควรจะซีเรียสคือเรื่องการงานกับธุรกิจการเงินก่อนเอาพวกนี้ให้มั่นคงก่อนนะคะถ้าความรักมันมีปัญหาอุปสรรคมากคุณก็ควรปล่อยวางหรือบางครั้งคุณไป คนโสดอาจจะ คุยคนนี้คนนู้นนั่นอยู่มันคุยเยอะอ่ะมันคุยเยอะจนคุณจับประเด็นไม่ได้ว่า ฉันจะใครดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้คุณต้องค่อยๆเลือกค่อยๆคัดค่อยๆตัดสินใจคุยคบไป เลือกให้ดีอ่ะเลือกให้ดีตัดสินใจให้ดี นะคะคนโสด คือถ้าคุณยัง คุยกันก่อนอ่ะยังไม่ได้สานความสัมพันธ์ถึงขั้นแฟนอ่ะคุณก็คุยได้เลือกได้พิจารณาได้ แต่ถ้าคนไหนค่ะสานสัมพันธ์ถึงขั้นแฟนกันแล้ว ควรหยุด อย่าผิดศีลข้อ3เด็ดขาดนะคะถ้าวันหนึ่งคุณแก่ตัวมาคุณอาจจะไม่เหลือใครเลยก็ได้คุณอาจจะใช้ชีวิตโดดเดี่ยวอยู่โดดบั้นปลายชีวิตคนเดียวก็ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอให้ชาวราศีกุมภ์ นะคะ สิ่งสำคัญที่สุดชาวราศีกุมภ์นะคะอย่าเพ้อฝันอย่าวาดวิมานบางอย่างต้องเข้าไปควบคุมบางอย่างต้องปล่อยเป็นอิสระคุณต้องจัด เลือกสิ่งที่สำคัญมากน้อยจัดลำดับความสำคัญให้ได้นะคะไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม นะคะ แล้วคุณผ่านปัญหาอุปสรรคตรงนี้ไปได้ชีวิตคุณจะมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะไม่ว่าเรื่องการงานธุรกิจการเงินหรือความรักสำหรับคลิปนี้ขอให้ชาวราศีกุมภ์โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ